คุณกิติกรคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเราก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะคุณนงไฉนปริญญาธวัฒน์เจ้าของนามปากกากาญจนานาคนันนะคะหรือที่ชาวบ้านอำเภอสอยดาวและผู้ที่รู้จักมักจะเรียกท่านว่าคุณยายค่ะซึ่งท่านเป็นเจ้าของผลงานชื่อดังนะคะผู้ใหญ่ลีกับนางมาธรณีนี่นี้ใครคองและผู้กองยอดรักท่านเสียชีวิตด้วยโรคชราสิริอายุ เก้าสิบสาม ปีค่ะซึ่งคุณยายก็ได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องมามากกว่า ห้าสิบ ปีมีผลงานมากมายหลากหลายค่ะได้แก่นวนิยายประมาณ หกสิบ เรื่องวรรณกรรมเยาวชนกว่า สิบ เรื่องรวมทั้งสารคดีและบทกวีด้วยค่ะแม้ขณะที่คุณยายอายุมากแล้วนะคะก็ยังคงเขียนหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรมในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านด้วยค่ะ ทางทีมงานของเรานะคะคุณกิตกรได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์และร่วมพูดคุยกับท่านนะคะและในวันนี้ค่ะเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีนะคะและผลงานของท่านเราจะไปติดตามชมรายงานพิเศษตอนที่ขณะท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ผลงานหลายต่อหลายเรื่องที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นธรณีนี่นี้ใครครองผู้กรยอดรักผู้ใหญ่ลีกับนางมานี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะกับการสร้างสรรค์ผลงานด้านงานวรรณศิลป์ค่ะกับนามปากกาที่มีชื่อว่ากาญจนานาคนันท์ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติผู้สร้างสรรค์งานวรรณศิลป์ผ่านนวนิยายหลากหลายประเภทจนได้รับความนิยมแพร่หลายที่พอจะอวดได้ตามมาตรฐานของตะวันตกในประเภทเรียลลิสติกแกมโรแมนติก เป็นนักเขียนที่สร้างสรรค์ผลงานต่อเนื่องมามากกว่า ห้าสิบ ปี งานประพันธ์มีมากมายทั้งนวนิยายกว่า หกสิบ เรื่อง วรรณกรรมเยาวชน สารคดีและบทกวี กับนามปากกาที่มีชื่อว่ากาญจนานาคนันท์เป็นนามปากกาของนางนงไฉนปริญญาธวัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เมื่อเด็กๆนะฮะเมื่อเด็กๆเราชอบอ่านหนังสือ หนังสือเล่มเล็กเล่มน้อยอะไรของพ่อนะ เราก็เอาหยิบมาอ่าน นะคะแล้วเราก็ เราก็อยากเขียน ถ้าไม่ลองอ่านหนูก็ไม่รู้ว่าหนังสือของยายเนี่ยอยู่ในแนวไหน
นางนงไฉนปริญญาธวัฒน์เจ้าของผลงานนวนิยายสุดอมตะหลายเรื่องอาทิธรณีนี่นี้ใครครองผู้กองยอดรักยอดรักผู้กองชื่นชีวานาวีผู้ใหญ่ลีกับนางมาเป็นนวนิยายแนวพาฝันหรือโรแมนติกเน้นค่านิยมเรื่องความกตัญญูกตเวทีความมีน้ำใจความจริงใจต่อชุมชนดุจญาติมิตรสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความสนุกสนานน่าอ่านน่าติดตามมีอารมณ์ขันสอดแทรกไว้เสมอจนทำให้ผู้อ่านได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผู้เขียนสอดแทรกไว้โดยไม่รู้ตัว
ข้อมูลนะนะ ข้อมูลก็ต้องมีเรื่องจริงๆ ต้องมีเรื่องจริงด้วย แล้วเราก็ผสมเรื่อง ไม่จริงเติมลงไปนิดหนึ่ง พอให้น่าอ่านขึ้น ที่จะเขียนเรื่องราวต่างๆได้เนี่ยนะ ต้องเจอเหตุ ต้องเจอคนนั้นเจอคนนี้ เจอคนนั้น แล้วเราก็เติม เติมสิ่งต่างๆลงไป พอให้น่าอ่านขึ้น
ด้วยความสามารถในการประพันธ์หลากหลายประเภทที่มุ่งสืบสานคุณค่าของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตไทย การนำเสนอชีวิตชนบทและวิถีเศรษฐกิจแบบพอเพียง ประกอบกับการมองโลกในแง่ดีที่มีพระพุทธศาสนาเป็นแนวชี้นำ รวมทั้งการมีอารมณ์ขัน ทำให้ผลงานมีผู้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาในสถาบันการศึกษาทุกระดับชั้น และได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
แต่ละคนต้องมีอะไรพิเศษพิเศษของตัวเองอยู่ นะคะ นี่อย่าง อย่างยายเขียนหนังสือเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรพิเศษ หนูจะเห็นว่า เรื่องทั้งหลายที่ยายเขียนทั้งหมด หกสิบ เรื่อง ไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนกันเลย ไม่ซ้ำกันเลย
เหนือสิ่งอื่นใดศิลปินแห่งชาติท่านนี้แนะนำว่าการเป็นนักเขียนที่ดีไม่ควรเอาอย่างใครค่ะ เพราะว่าแต่ละคนจะต้องมีอะไรที่พิเศษอยู่ในตัวเอง โดยท่านเองชอบงานเขียนมาตั้งแต่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ และก่อนที่จะเขียนทุกๆเรื่องจะต้องค้นคว้าก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านเอกสาร ข้อมูล หรือจะต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆด้วยตัวเอง บางเรื่องนะคะ ถึงขั้นสมัครเข้าไปเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ก็ยังเคยมีค่ะ หรือลงไปทำไร่ทำนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันนักประพันธ์ท่านนี้ได้จัดตั้งกองทุนจากนามปากกา กาญจนานาคนันท์หวังเพียงตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยได้หยิบยื่นโอกาสช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาผู้ยากไร้และขาดโอกาสผ่านกิจกรรมต่างๆหลายด้านด้วยกันค่ะ และที่เห็นเด่นชัดคือห้องสมุดแห่งนี้ที่ใช้ชื่อว่ากาญจนานาคนันท์ที่ได้รวบรวมผลงานของท่านทั้งหมด และยังมีหนังสือเก่าๆที่หายากไว้บริการชุมชน
เราอยากจะทำห้องสมุดมานานแล้ว ก็อยากให้คนมาอ่านนะคะ มากมาย แต่ยายดีใจที่ว่า เรื่องที่ยายเขียนเนี่ย เป็นที่รับรอง ของสมาชิกทั้งหลาย การแนะนำเด็กรุ่นใหม่ให้ให้ให้เขียนให้เขียนหนังสือนะ เราก็ต้องแนะนำเรื่อง ให้เขา อ่านหนังสือก่อน ให้เขาอ่านหนังสือก่อน ว่าหนังสือชนิดไหนที่ควรจะอ่าน แล้วก็เขาจะเอาอย่าง อันไหนได้
นี่คือความปรารถนาอย่างหนึ่งของศิลปินแห่งชาติวัย เก้าสิบหก ปีผู้นี้
ศิลปินแห่งชาติผู้นี้แม้ว่าจะวัย เก้าสิบหก ปีแล้วก็ตาม ท่านยังคงทำหน้าที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาของไทยไว้ หวังอยากให้ลูกหลานมาศึกษา และสร้างนิสัยรักการอ่านกับปณิธานที่ว่าหัวใจที่ไม่เคยหยุดรัก และมือที่ไม่เคยหยุดเขียนค่ะ ณัฐวุฒิวากดวนถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน